สวัสดีครับ ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร กำลังลำบากอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าถนนที่ใช้สัญจรไปมาเป็นถนนสายหลัก แต่ว่าโดนน้ำป่ากัดเซาะเสียหาย จึงได้ประสานความช่วยเหลือมาที่ร่วมด้วยช่วยกันของเรา เราไปติดตามกันครับ ถนนในพื้นที่น้ำตกควรเศียร หมู่ 9 ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ห่างจากป้อมตำรวจสายตรวจหาดยาย ประมาณ 3 กิโลเมตร โดนน้ำป่ากัดเซาะพังทลายเสียหาย หลังฝนตกติดต่อกันอย่างหนัก ประชาชนที่สัญจรไปมา และใช้เส้นทางนี้รับส่งนักเรียน ได้รับความเดือดร้อน เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
เด็กนักเรียนมันลำบาก นะครับ
ตอนนี้ไปขี่กลางคืนก็ อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะ
อันตรายครับผม
ค่ะ
เส้นทางสายนี้ น้ำได้เซาะขาดนะครับ แล้วก็ พยายามให้ ขอให้หน่วยงานเนี่ยที่รับผิดชอบ มาช่วยดำเนินการ นะครับผมเพราะว่าเป็นทางสายหลักที่จะผ่านไปมาเด็กนักเรียน แล้วก็ประชาชนที่ว่าเขาจะเอาของผลไม้ผลผลิตลงสู่ตลาดนะครับผมมันลำบากมากๆเลย นะครับ
ถนนสายนี้ถือเป็นถนนสายหลักที่มีผู้ใช้สัญจรไปมาหลายหมู่บ้านในตำบลหาดยาย ทันทีที่ได้รับแจ้ง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดชุมพร ลงพื้นที่ตรวจสอบ สอบถามในช่วงแรก ชาวบ้านได้นำดินและหินลูกรังไปถมไว้เพื่อให้การสัญจรสะดวกขึ้น แต่ฝนตกหนักสภาพถนนจึงแย่กว่าเดิม ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดชุมพร จึงติดต่อไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหาดยาย และได้รับคำตอบจากคุณขจรเกียรติทองสุวรรณ ตำแหน่งนายช่างโยธาว่า ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว จะทำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ด้วยการซ่อมแซมปรับพื้นที่ถนนให้เสมอ ถมดินและหินกรวดต่างๆ วางท่อให้ตรงกับร่องน้ำทางน้ำ ส่วนในอนาคตจะเสนองบประมาณเพื่อจัดซื้อท่อเหลี่ยม ให้ถนนมีความแข็งแรง และใช้งานได้ดีขึ้น ร่วมด้วยช่วยกันขอเป็นอีกหนึ่งพลังในการร่วมดูแลสังคมนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ที่สายด่วน 1677 หรือถ้าอยากติดตามข่าวสารร่วมด้วยช่วยกันก็ที่ Facebook ร่วมด้วยช่วยกัน เว็บไซต์ rd1677.com Twitter ร่วมด้วยช่วยกัน และแอปพลิเคชัน mRescue ร่วมด้วยช่วยกัน ดาวน์โหลดได้บนสมาร์ทโฟนทุกระบบครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ